สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ทุกๆวันอาทิตย์นะครับเราจะมีคอลัมน์ดีๆมาฝากกันเป็นคอลัมน์ที่ใช้ชื่อว่าคิดเหนือกระแสซึ่งเขียนโดยรองศาสตราจารย์ เสรีวงษ์มณฑา คอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับเป็นไทยโพสต์ฉบับวันอาทิตย์ที่8เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช2568ไทยโพสต์ อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้อาจารย์เสรีให้ชื่อ ว่าฤๅเขาคือเจ้าของประเทศ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ มีคนอยู่คนหนึ่ง คนคนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ จนทำให้คนคนนี้กลายเป็นอภิมหาเศรษฐีมีเงินเป็นแสนแสนล้าน มีความร่ำรวยแต่ คนคนนี้ ไม่พอ ยังมีความทะเยอทะยานอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย แล้วคนคนนี้ก็มีโอกาสได้ทำงานการเมืองเริ่มต้นด้วยการเป็นสมาชิกพรรคที่มีภาพลักษณ์เป็นพรรคการเมืองน้ำดีที่มีความซื่อสัตย์สุจริต และจากโอกาสนั้นเนี่ย คนคนนี้ก็ได้ตั้งพรรคการเมืองของตัวเองขึ้นมา และก็เริ่มทำงานการเมืองอย่างเอาจริงเอาจัง ในช่วงการเริ่มต้นชีวิตทางการเมือง ตอนนั้นเนี่ยมีข่าวหนาหูว่าเขาใช้วิธีการดูดนักการเมืองจากพรรคต่างๆเพื่อให้เข้ามาร่วมพรรคเดียวกัน คนที่มีแววว่าจะเป็นผู้ที่ชนะการเลือกตั้ง เขาจะใช้วิธีการดูดคนเหล่านี้เข้าพรรคด้วยเงินที่มีอยู่อย่างมหาศาล แล้วพรรคของเขาก็ได้รับชัยชนะ จากการเลือกตั้ง ตัวเขาได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีสมใจนึก ในยามนั้นประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ก็คือปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำ นับตั้งแต่ปี 2540 และกำลังฟื้นตัวอย่างช้าๆภาพของคนคนนี้ในฐานะที่เป็นผู้ประสบความสำเร็จทางธุรกิจ ทำให้ผู้คนเป็นจำนวนมากเชื่อว่า คนคนนี้จะเป็นผู้มากอบกู้เศรษฐกิจของประเทศได้ และในขณะเดียวกันคนไทยจำนวนมากก็เป็นคนที่เกลียดกลัวการคอร์รัปชันดังนั้นวาทกรรมที่บอกว่ารวยแล้วไม่โกง จึงเป็นถ้อยคำที่ใช้แล้วได้ผล เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อตอนที่มีอายุ 51 ปี ซึ่งเท่ากับครึ่งชีวิตแล้ว มีความสำเร็จระดับสูงสุดมาแล้ว หากโกงบ้านโกงเมืองก็ต้องถือว่าเป็นคนชั่ว อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ เพียงแค่การได้ชัยชนะครั้งแรก เขาก็ต้องพบกับวิบากกรรมเรื่องการซุกหุ้น แต่คนคนนี้ก็รอดมาได้ด้วยวาทกรรมที่บอกว่าบกพร่องโดยสุจริต และผู้ซึ่งมีหน้าที่พิจารณาการกระทำของคนคนนี้ก็มองว่าคนคนนี้ได้รับชัยชนะมาจากการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงอย่างท่วมท้น คณะกรรมการที่จะต้องตัดสินว่าผิดหรือถูกเพียงไม่กี่คนจะไปลงคะแนนเสียงต่างจากความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างไร วิธีคิดแบบนี้แหละครับทำให้คนคนนี้มีโอกาสได้เข้ามาทำหน้าที่บริหารประเทศในฐานะประมุขของฝ่ายบริหาร สิ่งที่ปรากฏชัดเจนในขณะนั้นเนี่ยก็คือชัยชนะของคนคนนี้ เป็นเพราะว่าเขาใช้นโยบายประชานิยมที่เน้นการแจก การให้ด้วยการใช้งบประมาณแผ่นดินทำโครงการประชานิยม สร้างคะแนนนิยมให้กับพรรค คนจำนวนมากเนี่ยพอใจถึงขั้นเสพติดนโยบายประชานิยม ดังนั้นพอมีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเขาก็ชนะการเลือกตั้งอีก นอกจากประชาชนจะเลือกแล้วเนี่ยนะครับ นักการเมืองที่ต้องการชนะการเลือกตั้ง ต่างก็พากันหลั่งไหลเข้าไปสังกัดพรรคของเขาโดยเฉพาะนักการเมืองบ้านใหญ่ ทำให้พรรคของเขาเนี่ยสามารถชนะการเลือกตั้งในครั้งที่2ด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นจนสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพียงพรรคเดียวเท่านั้น แต่กลับเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเผด็จการรัฐสภาขึ้นมา เพราะว่ารัฐบาลของเขาเนี่ยสามารถบริหารประเทศแบบที่ฝ่ายค้านทำอะไรไม่ได้เลย และเหล่าบรรดาสสทั้งหลายก็มีความจงรักภักดีกับเขามาก จะสั่งจะบัญชาให้สสในสังกัดทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนก็ต้องยินดีที่จะทำตามโดยไม่มีการขัดใจ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้แหละครับ ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยถึงกับเรียกสสในพรรคของเขาว่าเป็นหมาในคอก การดำเนินโครงการประชานิยมและโครงการอื่นๆตามนโยบายของพรรคเขา หลายโครงการเนี่ยไม่โปร่งใส มีการโกงกินกันมหาศาลเลยและเป็นการโกงกินแบบคอร์รัปชันในเชิงนโยบายคือการออกนโยบายที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ธุรกิจของครอบครัวและตัวเขาเองได้ประโยชน์จากโครงการต่างๆตามนโยบายที่เขากำหนดขึ้นมา หลายครั้งที่มีคนพยายามจะเอาผิดเขาให้ได้แต่ก็เอาผิดเขาไม่ได้ เพราะเขาสร้างองคาพยพของเขาไว้กว้างขวางลุ่มลึกหลายภาคส่วน นอกจากนักการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรจะทำตัวเป็นข้าทาสบริวารที่รับใช้เขาด้วยความภักดีแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีวุฒิสมาชิกบางคน มีนักวิชาการบางคน มีกรรมการองค์กรอิสระบางคนในบางหน่วยงานมีคนในกระบวนการยุติธรรมบางคนข้าราชการในกระทรวงทบวงกรมต่างๆบางคนและสื่อมวลชนบางคนในบางสำนัก ก็เป็นข้าทาสบริวารที่ยินดีรับใช้ด้วยความภักดีโดยไม่สนใจว่าสิ่งที่ต้องทำนั้นผิดหรือถูกอย่างไร ทำให้เขาเนี่ยสามารถโกงบ้านโกงเมืองได้หลายกรณี และสร้างความเสียหายกับประเทศเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน แต่แล้วเขาก็หนีบ่วงกรรมไม่พ้น การกระทำของเขากลายเป็นคดีฉ้อโกงขึ้นมา ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลหลายสิบคดี คนที่เป็นลิ่วล้อเป็นข้าทาสบริวารของเขาเนี่ยต้องติดคุกกระนาว แต่ตัวเขากลับรอดได้หลายคดีแต่ สวรรค์ยังมีตาครับในที่สุดตัวเขาเองก็ต้องโดนตัดสินให้เป็นคนผิดต้องติดคุกแต่อภิมหาเศรษฐีอย่างเขามีหรือครับที่จะยอมติดคุก เพราะเขาเคยลั่นวาจาไว้แล้วว่าตัวเขาและคนในตระกูลของเขาจะต้องไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว แล้วเขาก็ทำได้จริงๆตามที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้แม้ว่าศาลจะตัดสินให้เขามีความผิดต้องติดคุกแต่เขาก็หนีไปได้ด้วยความร่วมมือของคนบางคนในองคาพยพของเขา ต้องออกไปเร่ร่อนเป็นสัมภเวสีอยู่ต่างประเทศถึง17ปี และตลอดระยะเวลาเนี่ยไม่เห็นมีใครในประเทศจะมีความพยายามที่จะเอาตัวเขากลับมารับโทษก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใดทั้งที่มีลิ่วล้อข้าทาสบริวารของเขาบินไปพบที่โน่นที่นี่อยู่หลายครั้งหลายคราทำให้ไม่มีใครกล้าจัดการกับเขา ผ่านไป17ปี เขาก็กลับมา ด้วยการบอกว่าจะยุติบทบาททางการเมือง และจะกลับมาเลี้ยงหลาน และแล้วการกลับมาของเขาก็ก่อให้เกิดการกระทำที่สร้างปัญหาให้กับกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง เขาขอพระราชทานอภัยโทษ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเขาได้รับพระราชทานอภัยลดโทษจากการต้องติดคุก8ปีเหลือเพียง1ปี แต่ถึงกระนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ยอมที่จะนอนคุกเลยแม้แต่วันเดียว เข้าไปถึงเรือนจำ ก็ออกไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ และยังไม่ทันข้ามคืนก็ออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปอยู่ที่ห้อง VVIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยอ้างว่าเกิดอาการป่วยอย่างรุนแรงในระดับที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยรับมือไม่ได้ และต้องอยู่ที่ห้อง VVIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลานานถึง180 วันจนกระทั่งได้ออกมาพักโทษและอยู่ที่บ้าน เมื่อออกจากห้อง VVIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ เขาก็ไปทำโน่นทำนี่หลายเรื่องหลายอย่างที่อาจจะผิดกฎหมายอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญ มีคำร้องหลายเรื่องเกี่ยวกับการกระทำของเขาแต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ ตอนนี้มีการสอบสวนเรื่องการป่วยไข้ของเขาว่าป่วยจริงหรือว่าป่วยทิพย์ถ้าป่วยจริงมันหนักถึงขั้นวิกฤตที่จะต้องรักษานอกเรือนจำนานถึง180วันหรือไม่ การกระทำของเขาเมื่อออกมาอยู่บ้านแล้วไปโน่นไปนี่ไปกินเลี้ยงไปตรวจงานโครงการต่างๆไปตีกอล์ฟไปขึ้นเวทีหาเสียงคนส่วนใหญ่ไม่มีใครเชื่อว่าเขาป่วยจริง หรือถ้าหากว่าป่วยจริงก็คงจะไม่ป่วยหนักถึงขั้นวิกฤตแต่อย่างใด จากการสอบสวนของคณะกรรมการแพทยสภา ก็บ่งบอกว่าเขาไม่ได้ป่วยถึงขั้นวิกฤต มีหมอถูกลงโทษ3คน มีทั้งทำงานไม่ได้มาตรฐาน และเขียนรายงานอาการคนไข้ไม่ตรงกับความจริง แต่แล้วรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ก็วีโต้มติของแพทยสภา จนเกิดมีการตั้งคำถามกันขึ้นมาว่าสำหรับคนคนนี้เขาจะทำอะไรก็ได้จะผิดจะถูกอย่างไรก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ แล้วแบบนี้จะบอกว่าบ้านเมืองของเราเป็นของเขาไปแล้วใช่หรือไม่ อาจารย์เสรีตั้งคำถามนะครับว่าแล้วเราจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ไปอีกนานสักแค่ไหน ลูกสาวที่เขาผลักดันให้ได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้งๆที่ไม่มีคุณสมบัติเลยแม้แต่น้อย บัดนี้เวลาล่วงเลยมาถึงครึ่งปีแล้ว มันเป็นความจริงในเชิงประจักษ์แล้วว่าลูกสาวทำหน้าที่ไม่ได้ เธอออกอาการไม่ไหวแล้ว รัฐมนตรีที่ทำงานภายใต้การกำกับของเธอหรือของพ่อเธอทำงานก็ไม่ได้เรื่องเละเทะทุกกระทรวง จนมีคนพูดหลายคนว่าไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนบริหารประเทศได้แย่ขนาดนี้ ที่พูดกันแบบนี้เนี่ยทำได้แค่บ่น แต่ไม่มีใครทำอะไรกับเขาได้หรือว่าเราจะยอมยกประเทศให้ตระกูลของเขาเป็นเจ้าของที่จะทำอะไรก็ได้จะเอากันแบบนั้นใช่ไหมคะ